สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panuddaby แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกหอมแดงนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บหอมแดงกับเราไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนคลิปนี้เราจะเป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเราปลูกยังไงบำรุงดินยังไงนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยรดน้ำเขาอย่างไรนะคะ เราก็จะเริ่มนะคะจากการที่เราเอ่อพรวนดินใช่ไหมคะ เราหมักดินเนี่ยจากปุ๋ยคอกนะคะ ประจำอยู่แล้วนะที่สวนของเราแต่ว่าการที่เราจะปลูกหัวหอมนะคะ เพื่อนเราก็จะต้องผ่านการเพาะปลูกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมา อย่างเช่นที่เราเคยปลูกเพาะปลูกเอ่อพืชผักในหน้าร้อนมาแล้วนะคะ เพื่อนก็คือปลูกมะเขือพริกอะไรพวกนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ พอเรารื้อพวกนี้ออก เราถึงจะเอาหัวหอมมาลง ต่อจากการเพาะปลูกนะคะ ในช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นหัวหอมที่ทนหนาวใช่ไหมคะ เราก็เริ่มลงได้เลยค่ะเพื่อน ชุดนี้เราลงเมื่อเดือนธันวานะคะ ก็ เอ่อจะจะได้จะได้ถอนตอนช่วงเมษาพอดี ช่วงเราลงต้นเดือนธันวาได้ถอนเอ่อปลายเดือนเมษานะคะ ก็ประมาณสี่เดือนเต็มนะคะ เพื่อนก็หัวหอมของเราปกติจะได้ถอนก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แต่เรายังไม่ได้เข้าเข้าสวนนะคะ ก็เลยเพิ่งจะไปถอน เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกเลยค่ะ เอ่อ เดี๋ยวหัวจะเน่าซะก่อนนะคะ ฉ่ำ มันฉ่ำเกินแฉะเกิน เอ่อ หัวหอมเขาจะไม่ชอบน้ำมากนะคะเพื่อน ในต่างแดนเราต้องยกร่องสวนนะคะ จะไม่ให้น้ำขังในช่วงหน้าหนาวอะค่ะ ใน เอ่อ หน้าหนาวก็จะมีพวก เอ่อ ฝนตกชุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดินก็จะอุ้มน้ำ เราก็พยายามยกร่องก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาหัวหอมลงไปฝังในดินแล้วก็ปลูกใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีการให้ปุ๋ยนะคะ เพื่อนเราจะเน้นเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ก็หาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปค่ะ เพื่อนเขาจะทำให้หัวหอมเนี่ยเป็นออกหัวใหญ่เกิดหัวมากขึ้นนะคะ เนี่ยเราลงไปไม่ถึง เอ่อ ต้นหอมนี่นะ เราลงไปแค่ไม่กี่ต้นเองนะคะ เพื่อนแต่เขาจะแตกแขนงแตกหัว อย่างสมมติว่าเราลงไปต้นหนึ่งเนี่ย เขาก็จะแตกหัวออกมา สี่ห้า หัวต่อกอเลยนะคะ เพื่อนใครปลูกขายนี่คือแบบกำไรดีมากๆเลยค่ะ ลงนิดเดียวแต่แบบออกลูกหลานเยอะมาก หัวหนึ่ง หนึ่งต้นหรือหัวหนึ่งเนี่ยออก ออกเพิ่มอะค่ะ ออกหัวเพิ่มนะคะ แล้วก็ที่เราบอกนะคะ เพื่อนหัวหอมเขาจะไม่ชอบน้ำ เราไม่จำเป็นต้องรดเยอะ เรารดแค่ช่วงแรกๆ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ เราจะรดให้แบบว่าเขาเปิดเกิด เกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ มีต้นหน่อขึ้นมา เราก็จะปล่อยเลยนะคะ เพื่อน ถ้าดินแห้งเราถึงจะไปรดน้ำพรวนดินให้เขาบ้างเป็นบางเวลานะคะ เรื่องปุ๋ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะค่ะ เพื่อนใส่สักเดือนละครั้ง หรือว่า เดือนละสองครั้งก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าความอุดมสมบูรณ์ของดินแต่ละคนเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับของเราก็มีแค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าลองไปทำกันดูแล้วเนี่ย รับรองได้ว่าหัวหอมของเพื่อนๆจะได้หัวใหญ่ๆและสวยๆ ได้เก็บทานกันไวๆนะคะ สี่เดือนก็ได้ทานแล้วค่ะ หัวหอมแดงไทยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ